ทุกคนวันนี้เราจะมาแปลงร่างเจ้าก้อนกลมๆเหล่านี้ให้กลายเป็นเค้ก rainbow สุดน่ารักกัน ดูเหมือนจะทำยากแต่จริงๆง่ายมากเลยนะแค่เอาก้อนฟองดองหลายๆสีมากองรวมกัน แล้วก็รีดให้เป็นแผ่นเรียบๆบางๆ เท่านี้ก็เอามาคลุมเค้กได้แล้วแต่เอ๊ะทำไมวันนี้เค้กของเราถึงต้องมีบันไดหลายๆชั้นด้วยนะใบ้ให้นิดนึงก็ได้ว่าเค้กวันนี้จะมีตุ๊กตาบนเค้กเต็มเลยใครยังนึกไม่ออกให้ลองจินตนาการดู นึกถึงตอนเวลาเราถ่ายรูปหมู่กับเพื่อนๆ ใครยืนด้านหลังก็มักจะโดนบังตลอดเลยใช่ไหมเพราะงั้นเพื่อไม่ให้น้องหมี Care Bear ของเราโดนเพื่อนหมีบังพี่ก็เลยต้องทำให้เค้กมีบันไดหลาย ๆ ขั้นแบบนี้นะ แถวหน้าสุดก็ต้องนั่งลงหน่อยจะได้ไม่บังเพื่อน บนเค้กเต็มแล้วข้างหน้ายังว่างอยู่ก็มาต่อกันเลย เรียงแบบนี้รับรองครบทุกตัวไม่หลุดเฟรมน้องหมีมาแทบครบทุกสีสมกับเป็นเค้ก rainbow เลยนะ เอ แต่ว่ามีสีหนึ่งหายไปใครดูออกบ้างเนี่ย น้องคะไม่ทราบว่าน้องรู้จักตัวการ์ตูนที่ชื่อ Skibidi ไหมคะ ลูกพี่เพิ่งสามขวบแต่ว่าชอบตัวการ์ตูนตัวนี้มาก อยากได้ ที วี Man สักสองสามตัว ยืนอยู่รอบๆน้อง พอจะทำให้พี่ได้ไหมคะ ค่ะคุณแม่ หลังจากตอบค่ะปุ๊บพี่รีบพิมพ์ Google Search แทบไม่ทัน Skibidi มันคืออะไรนะ Scooby-Doo Skibidi อ่ะเจอแล้ว Skibidi นอกจากทีวีลำโพง speaker แล้วมีตัวที่มีหัวโผล่มาจากชักโครกด้วยเหรอเนี่ย เด็กน้อยสมัยนี้ advance กันจริงๆ มาต้องทำได้สิ ออกมาแบบนี้พอได้อยู่เนอะ พี่ครับคือว่าผมอยากจะทำเค้กให้กับแฟนเก่า อารมณ์ประมาณว่าอยากให้เค้กก้อนนี้เป็นความทรงจำครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากลากัน พี่ช่วยออกแบบให้ผมได้ไหมครับ โอ้เจอ request ของน้องอันนี้ พี่นี่ก็ไปต่อไม่เป็นเลย เพราะปกติพี่ก็มักจะได้ออเดอร์แบบเค้กวันเกิด เค้กรับปริญญา เค้กครบรอบแต่งงาน หรือเค้กเซอร์ไพรส์ในโอกาสต่างๆ แต่ว่าเค้กสำหรับแฟนเก่าเนี่ยมันจะต้องออกแบบยังไงดีนะ แต่สรุปแล้วก็ไม่ได้ทำให้เพราะว่าน้องเขาอยู่ต่างจังหวัดนะ ไหนใครมีไอเดียทำเค้กให้แฟนเก่า เอามาแชร์กันหน่อยเร็ว พูดถึงประสบการณ์วันวาเลนไทน์มันทำให้พี่ย้อนอดีตไปนึกถึงเรื่องนี้เลยสำหรับพี่ตอนเด็กๆเนี่ยถ้าวันวาเลนไทน์มีใครมาให้ดอกไม้สักช่อก็คงจะดีใจมากแล้ว แต่มันจะมีอยู่คนนึงพี่เชื่อว่าทุกโรงเรียนทุกชั้นเรียนต้องมีคนคนนี้อยู่ทุกที่ คนคนนั้นก็คือคนที่ popular ที่สุด สาวน้อยที่เป็นที่รักของทุกคน คนที่เด็กผู้ชายเกินครึ่งชั้นชอบ คนที่เพื่อนผู้หญิงทุกคนอยากสนิทด้วย คนที่อาจารย์ทุกท่านเอ็นดูเป็นที่สุด อุ้ยคนคนนั้นไม่ใช่พี่นะแต่ภาพติดตาที่พี่จำได้ ก็คือตอนเย็นของวันวาเลนไทน์เพื่อนคนนี้จะต้องขอให้พี่ภารโรงช่วยเอารถซาเล้งมาขนดอกไม้ทั้งหมดที่เขาได้ในวันนั้นกลับบ้าน นับรวมๆแล้วดอกไม้ในซาเล้งคันนั้นน่าจะมีอย่างน้อย สามถึงสี่สิบ ช่อ เกินคำว่าอิจฉาไปไกลเลย ไหนใครเคยได้ของขวัญอะไรในวันวาเลนไทน์กันบ้าง มาทายกันว่าวันนี้เราจะทำเค้กเป็นตัวอะไร เห็นแวบๆสีน้ำตาลอย่าเพิ่งตกใจกันไปนะ ดูจบแล้วรับรองร้องอ๋อแน่นอนค่ะ สัตว์น้อยลึกลับของเราในวันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้ม เพราะงั้นให้เข้ากับธีมเค้กวันนี้ก็ต้องเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ มีใครเห็นวูบแรกแล้วคิดว่าเป็นตัวอะไรกัน อย่าเพิ่งคิดไปไกล นี่หัวของน้องมาแล้ว ติดหัวเสร็จแล้วก็มาแปะลายสีน้ำตาลอ่อนให้เป็นตัวน้องกันสำหรับลายของน้องเราก็ทำตามนางแบบในรูปนี้เลย พี่ก็เพิ่งรู้เลยนะว่าคนชอบเลี้ยงน้องงูกันเยอะมาก แถมงูที่เลี้ยงก็มีหลายพันธุ์ ใครรู้จักกันว่าพันธุ์นี้คือพันธุ์ชื่ออะไร หรือใครชอบเลี้ยงงูมาแสดงตัวกันหน่อย แต่ว่าไปพี่ได้ทำเค้กน้องงูมากกว่าเค้กน้องหมาอีกนะเนี่ย เสร็จแล้วเหมือนไหม พี่คะหนูอยากรู้ว่าถ้าพี่ไว้เล็บพี่จะยังสามารถทำเค้กปั้นได้อยู่หรือเปล่าคะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีน้องถามคำถามนี้เพราะพี่เองก็เคยสงสัยอยู่เหมือนกันต้องบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนทำครัวหรือทำเบเกอรี่เรานั้นจะรู้กันดีว่าจะต้องตัดเล็บให้สั้นรักษาความสะอาดและถ้าไม่จำเป็นจะไม่ตกแต่งหรือทาเล็บใดๆนะคะแต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่ที่จำเป็นต้องต่อเล็บเพื่อที่จะต้องไปงานพอต่อเล็บเสร็จออกมาจากร้านโอ้เล็บเรายาวขึ้นตั้งเกือบเซนแน่ซึ่งพี่ก็ตั้งใจไว้ว่าพอเสร็จงานปุ๊บก็จะรีบเอาเล็บออกเพื่อที่จะมาปั้นเค้กต่อแต่ก่อนที่จะเอาเล็บออกพี่ก็สงสัยเหมือนอย่างที่น้องถามเลยอยากรู้ว่าถ้าเล็บยาวขนาดนี้จะยังปั้นเค้กได้ไหมว่าแล้วก็ลองหยิบฟองดองมาปั้นดูเฮ้ยมันก็ปั้นได้เว้ยพี่คะหนูอยากรู้ว่าถ้าเราวางตุ๊กตาฟองดองทิ้งไว้บนโต๊ะมดจะขึ้นฟองดองไหมคะประทับใจในคำถามนี้มากเพราะตอนพี่ปั้นฟองดองใหม่ๆพี่ก็มีคำถามเดียวกับน้องเลยค่ะตอนนั้นพี่ก็มีความสงสัยว่าฟองดองทำจากน้ำตาลแล้วมันก็มีรสหวานแล้วมดมันจะขึ้นฟองดองไหมสงสัยแล้วก็ต้องทำการทดลองเพื่อพิสูจน์นะคะคืนนั้นพี่ก็เลยลองเอาก้อนฟองดองวางทิ้งไว้บนโต๊ะดูพอมาดูตอนเช้าปรากฏว่าไม่มีมดขึ้นฟองดองสักตัวเลยแต่แต่แต่ทำไมก้อนฟองดองมันถึงแหว่งไปได้ล่ะในที่สุดพี่ก็ค้นพบว่ามดไม่ขึ้นฟองดองแต่ตัวที่แอบกินฟองดองไปก็คือจิ้งจกพี่คะเคยมีคนบอกว่าน่ารักจนไม่กล้าทานไหมคะมีน้องถามมาแบบนี้พี่ก็ต้องขอถามกลับก่อนว่าที่บอกว่าน่ารักหมายถึงเค้กหรือหมายถึงคนทำเค้กคะถ้าหมายถึงคนทำเค้กมาหาพี่แล้วเอาเค้กฟรีไปกินเลยแหมพูดนี่ก็ไม่ได้บ้ายอเลยนะมามาตอบคำถามจริงๆกันดีกว่ามีลูกค้ามักจะบอกว่าเค้กน่ารักจนไม่กล้าทานกันเยอะเลยนะคะซึ่งก็อย่างที่ว่าถ้าเราไม่ทานหลังจากใช้งานเสร็จแล้วเราสามารถเก็บตัวตุ๊กตาด้านบนเป็นที่ระลึกได้นะแค่ดึงตุ๊กตาออกมาจากเค้กแล้วก็วางไว้นอกตู้เย็นแล้วก็ปล่อยให้แห้งสนิทเท่านี้ก็เก็บเป็นที่ระลึกได้ความน่ารักก็จะอยู่ตลอดไปได้นานแสนนานแล้วนะคะนี่เค้กหรือการ์ตูนนี่การ์ตูนหรือเค้กวันนี้เรามาทำเค้กการ์ตูนกันหลายคนอาจจะสงสัยว่าเค้กการ์ตูนคืออะไรแล้วหน้าตามันเป็นยังไงเหรอคะอืมมันก็คือเค้กที่ทำเสร็จแล้วถ้ามองด้านใดด้านหนึ่งจะหน้าตาเหมือนอยู่ในหนังสือการ์ตูนนะจะนึกภาพกันออกไหมอะถ้าใครยังนึกไม่ออกมาดูไปพร้อมๆกันเห็นว่าเค้กแบบนี้ฮิตกันในต่างประเทศเยอะแต่ว่าพี่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีวันนี้พี่มีเค้กเหลืออยู่ก้อนหนึ่งพอดีก็เลยเอาน้องมาลองแต่งเป็นเค้กการ์ตูนดูจะออกมาเหมือนไหมมาดูไปพร้อมๆกันเลยหลังจากประกอบน้องเสร็จแล้วเราก็จะใช้เส้นสีดำมาตัดขอบให้ครบทุกส่วนเหมือนเหมือนเวลาวาดรูปเสร็จแล้วต้องตัดขอบอะไรแบบนี้ใส่ครีมแล้วก็ปักเทียนแค่นี้เค้กการ์ตูนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะรออะไรเสร็จแล้วก็ตัดกินเลยเวลาพี่ประกอบเค้กผมว่าผมแอบเห็นจุดขาวๆอยู่ใต้ตุ๊กตาที่พี่วางลงไปมันคืออะไรเหรอคะผมว่าผมเห็นจริงๆนะไม่ได้ตาฝาดมีใครเห็นเหมือนผมบ้างไหมน้องใจเย็นๆพี่บอกได้เลยว่าน้องไม่ได้ตาฝาดนะมันมีบางอย่างอยู่ใต้ตัวตุ๊กตาจริงๆเลยจุดที่ว่าน้องน่าจะหมายถึงจุดนี้ใช่ไหม ไม่ต้องตกใจคลิปไม่ได้ค้างพี่แค่หยุดให้ดูเฉยๆนี่ไงตัวการน้องม่อนตัวอ้วนของเราหนักตั้งสองขีดกว่าๆถ้าแค่วางน้องม่อนลงไปตรงๆบนเค้กรับรองว่าสักพักเนื้อเค้กต้องทนไม่ไหวแล้วก็ยุบตัวลงแน่ๆเพราะงั้นแล้วจุดขาวๆที่น้องเห็นก็คือเสาเอาไว้ช่วยรับน้ำหนักตัวตุ๊กตานั่นเองนะคะแหมอุตส่าห์ซ่อนไว้ใต้ตัวตุ๊กตาน้องยังเห็นได้ตาดีจริงๆเลยพี่คะที่ร้านของพี่พอจะมีเค้กสำหรับคนที่ไม่ชอบของหวานไหมคะอ่ คำถามนี้แอบยากนิดนึง เพราะว่าขนมเค้กยังไงมันก็ต้องหวานเนอะถึงแม้ว่าเค้กร้านพี่จะเป็นเค้กสูตรหวานน้อยแล้วก็ตาม แต่ถ้าคนไม่ชอบกินของหวานถึงจะหวานน้อยก็อาจจะยังไม่ชอบอยู่ดีใช่ปะเจอว่าไป เดี๋ยวนี้ร้านอาหารดังๆเอาเมนูของคาวมาทำเป็นขนมเค้กกันเพียบเลย เค้กหน้าแซลมอนซาซิมิ เค้กหน้าหมูทอด ล่าสุดเมื่อวานเพิ่งเดินผ่านร้านนึงเห็นว่ามีป้ายเค้กหมูกระทะด้วยนะ เพราะถ้าไม่ชอบทานของหวาน พี่ว่าเค้กของคาวเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว ไหนใครเคยเห็นเมนูของคาวอื่นมาทำเป็นขนมเค้กกันอีกบ้าง พิมพ์มาบอกกันหน่อยเร็ว พี่คะ พี่เคยทำเค้กตกพื้นไหมคะโหยเรื่องทำเค้กตกพื้นนี่เป็นเรื่องที่พี่ตั้งใจไว้เลยนะ ว่าจะต้องไม่มีทางเกิดขึ้น แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นพี่ต้องอบเค้กทั้งหมด แปด ก้อน กว่าจะอบเสร็จทั้งหมดก็เกือบตีหนึ่ง ซึ่งมันก็ดึกมากแล้ว ตอนนั้นง่วงก็ง่วง พอเค้กสุกพี่ก็รีบจะเอาเค้กเข้าตู้เย็น ด้วยความรีบก็เลยซ้อนเค้กสี่ชั้นสองแถวใส่บนถาดแล้วก็ยกเลย นึกสภาพสองมือถือถาดเค้กอันเบ้อเร่อแล้วก็พยายามใช้ข้อศอกขวาเปิดตู้เย็นเสี้ยววินาทีนั้นเค้กเอียงแล้วก็สไลด์ แต่ยังดีที่เค้กไปค้างอยู่ที่ขอบตู้ เค้กทั้งหมดก็เลยไม่ตกนะคะ เค้กก็ไม่ตกแต่ใจพี่จะตกไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้ว พี่คะ ถ้ากินเค้กร้านพี่เยอะๆแล้วฟันจะไม่ผุเหรอคะ
โอ้
คำถามนี้โดนใจพี่มาก เมื่อมีน้องถามมาพี่ก็ต้องขอตอบนะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเค้กร้านพี่ หรือว่าขนมร้านไหน รวมไปถึงข้าวเหนียวหมูปิ้ง สปาเกตตี้กะเพราไก่ หรือเมนูของคาวอะไรก็ตาม ถ้ากินเสร็จแล้วไม่บ้วนปากแล้วก็ไม่แปรงฟันให้สะอาด จะเมนูไหนๆกินแล้วก็ฟันผุได้ทั้งนั้นนะคะ ว่าแต่ใครชอบแปรงฟันกันบ้าง จะบอกว่าตอนเด็กๆ พี่ชอบแปรงฟันเพราะว่ากลิ่นยาสีฟันมันหอม อารมณ์เหมือนได้กินขนมรสสตรอเบอรี่อะไรงี้ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประโยชน์ของการแปรงฟันเลย พี่คะ พี่เคยปั้นเค้กเสร็จแล้วออกมาไม่เหมือนแบบที่อยากได้ไหมคะ มาวันนี้ได้แบบสำหรับทำคัพเค้กธีม Roblox เรามาดูกันว่าทำออกมาแล้วจะออกมาเหมือนแบบที่ได้มาไหมนะสี่ตัวแรกเป็นตุ๊กตาธีม Roblox ที่น้องเลือกมา ส่วนตัวที่ห้าขอแหวกแนวเป็น Among Us สีแดงหนึ่งตัว อีกสี่ชิ้นที่เหลือเป็นข้อความ Happy Birthday ชื่อ อายุ แล้วก็ชื่อในเกมของน้อง ว่าแต่เมื่อกี้มีใครแอบเห็นทันบ้าง ว่าตัว Among Us ที่ปั้นเสร็จพี่ลืมทำตามแบบที่สำคัญไปอย่างหนึ่งใครเห็นไหมว่ามันขาดอะไรไป ใช่แล้ว พี่ลืมแปะมงกุฎเกือบไม่เหมือนแบบแล้วไงล่ะลอดตัวไป
พี่เคยง่วงจนทำเค้กไม่ไหวไหมคะ
อันนี้ตอบได้ง่ายมาก เพราะว่าตอนนี้พี่กำลังง่วงอยู่เลย
ไม่ใช่แค่ง่วงจนทำเค้กไม่ไหว บางทีพี่ก็ง่วงจนแทบพักไม่ไหวเหมือนกัน แต่ขีดเส้นใต้คำว่าแทบจะนะ เพราะว่าถึงจะง่วงแค่ไหน ถ้าเรามีเค้กที่ต้องทำให้เสร็จยังไงเราก็นอนไม่ได้ แม้ว่าเตียงกับหมอนมันจะดูนุ่มน่านอนมาก เนี่ยทำเสียงร่าเริงได้แป๊บหนึ่งก็ง่วงอีกแล้ว เนี่ยใครเคยเป็นบ้างง่วงมากแต่พรุ่งนี้มีสอบแล้วก็ยังอ่านหนังสือไม่จบ ง่วงมากแต่ยังนอนไม่ได้เพราะต้องรอเปิดประตูบ้านให้แม่ มาแชร์กันให้พี่ตื่นหน่อย